สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับทีมงาน INETMS ค่ะ ซึ่งวันนี้พิเศษนิดนึง เราได้ออกนอกสถานที่ค่ะ มาร่วมกับงาน Techsauce Global Summit สองพันยี่สิบ Special Edition ค่ะ ซึ่งในปีนี้เขาจัดในวันที่ ห้า ถึงวันที่ แปด ตุลาคมนะคะสำหรับในงานปีนี้นะคะพิเศษค่ะก็คือทาง INETMS ได้จัด Workshop ร่วมกันกับทาง UiPath Thailand นะคะ ประกอบด้วย สอง หัวข้อที่น่าสนใจค่ะ ทางออนไลน์ค่ะ ลูกค้าจะได้รู้จักนะคะกับ อาร์ พี เอ ของ UiPath คืออะไรสามารถช่วยอะไรในองค์กรของลูกค้าได้บ้างนะคะ และสุดท้ายค่ะกับกรณีศึกษาหรือ use case ค่ะ ที่ Robotic Process Automation ทำงานร่วมกันกับ Line Notification นะคะ ซึ่งจะน่าสนใจและสามารถนำไปปรับใช้ยังไงได้ในองค์กรของลูกค้านะคะ สามารถติดตามได้ในออนไลน์เวิร์กช็อปของทาง UiPath และ INETMS ค่ะ วันนี้ค่ะเราได้มาจัดทำเวิร์กช็อปนะคะเป็นออฟไลน์ค่ะที่ตึก เอฟ วาย ไอ Center ที่นี่ค่ะ เรามีสามเวิร์กช็อปที่น่าสนใจมากเลยค่ะ จะเป็นยังไง น่าติดตามยังไง เดี๋ยวไปพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่มน วันนี้เรามาอยู่กับคุณอำไพการหุ่นธานี Partner Manager UiPath Thailand ค่ะสำหรับวันนี้บรรยากาศออฟไลน์เวิร์กช็อปเป็นยังไงบ้างคะพี่มน
ค่ะ ขอบคุณค่ะน้องจอย บรรยากาศ offline workshop วันนี้เป็นไปอย่างสนุกสนานมากค่ะ ผู้ที่ร่วมงานวันนี้เนี่ยก็มีเข้ามาอย่างมากล้นหลามเลย อย่างที่ครั้งแรกเราไม่คิดว่าคนที่แบบจะกล้าเข้ามาเวิร์กช็อปเยอะขนาดนี้เนาะอาจจะด้วยโควิด situation ต่างๆ แต่ว่าก็คือเต็มแล้วก็ล้นห้องเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่เราแนะนำ solution ผลิตภัณฑ์ อาร์ พี เอ แล้วก็ประโยชน์ของมันทำยังไงบ้าง มีประโยชน์อะไรได้บ้างเนี่ยผู้ร่วมงานก็สามารถที่จะแชร์ไอเดีย แล้วก็ apply ถึงงานที่ relate กับตัวเองได้ด้วยค่ะ
ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ก็ตอนช่วงสุดท้ายมีการ คิว แอนด์ เอ ก็มีการแชร์ knowledge ต่างๆ การนำไปปรับใช้ ซึ่งแน่นอนค่ะ บอทที่สร้างในวันนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้าร่วมงานในวันนี้ค่ะทางไงขอบคุณพี่มนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ และเราก็มาพบกันกับพี่โน้ตนะคะ หรือคุณนพกิจนวลิขิตค่ะ Pre-Sale Technical Consultant UiPath Thailand ค่ะ และสามเวิร์กช็อปที่จอยได้เกริ่นเป็นช่วงแรกอะค่ะ วันนี้พี่โน้ตเอาอะไรมาสอนสร้างบอทค่ะ
ได้ครับก็อย่างหนึ่งนะครับที่สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้เข้าร่วมเอออบรมวันนี้นะครับ ก็เราใช้ tools UiPath ที่เป็น Trend number one เนอะของ ไอ ที Trend ที่ Gartner เขามองว่าของปี สองพันยี่สิบ ใช่ไหมครับแล้วก็ใช่เป็น
เป็น leader
leader ด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อสาม use case ที่เรามาทำเวิร์กช็อปวันนี้เนี่ยเกี่ยวข้องทั้งสิ้นนะครับ กับกระบวนการที่องค์กรเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างให้ robot ทำงานตาม step ซ้ำๆนะครับ เรื่องของที่ให้ robot อ่านข้อมูลจาก Excel ไฟล์แล้วไปทำกระบวนการถัดไปได้นะครับอันสุดท้ายคือการดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ครับ
อ๋อ โอเคค่ะ ก็เป็นประโยชน์แล้วก็จากที่เห็นก็คือทุกคนพยายามสร้างแล้วก็สร้างได้จริงค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่โน้ตนะคะสำหรับวันนี้ที่มาเป็นวิทยากรร่วมสอนให้กับทุกๆท่านในงาน Techsauce วันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่าและสุดท้ายนี้ค่ะ ก็เรามาอยู่กับทีมงาน INETMS ด้วยกันนะคะ คุณณัฐพงษ์เคยพุษาค่ะ Innovation Manager ค่ะ แล้วก็ในวันนี้ถ้าเกิดสมมติหลาย ๆ ท่านอาจจะมีการติดตาม หรือว่ามีการได้เข้าเวิร์กช็อปของเราแล้วก็ตามนะคะแล้วสนใจตัว Robotic Process Automation จาก UiPath ต้องทำยังไงคะคุณกอล์ฟ
ครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับโซลูชันจาก UiPath นะครับ INETMS นะครับเป็นผู้นำในด้านของ อาร์ พี เอ Service แล้วก็ Managed Service นะครับยินดีที่จะนำโซลูชันของ UiPath นะครับมาตอบโจทย์การใช้งานในทุกๆธุรกิจของทุกๆองค์กรที่สนใจนะครับท่านสามารถติดต่อได้ที่อีเมล sales at inetms co th หรือโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ครับ นอกจากนี้ INETMS เนี่ยก็ยังมี สื่อที่เป็นโซเชียลนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามนะครับ ไปกดไลค์ได้ที่เพจ INETMS ได้นะครับ แล้วพบกันครับ
ขอบคุณค่ะคุณก๊อฟแล้วก็ในส่วนนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจที่อยากจะลอง training แล้วก็ยังซื้อบัตรไม่ทันเนาะก็จะมีในส่วนของ community ให้เข้าไปแลกเปลี่ยนนะคะ ถ้าเกิดใครได้เริ่มเริ่มใช้งานตัว UiPath แล้วค่ะ ก็คือจะมีตัว UiPath User Thailand นะคะ จากในช่องทาง Facebook Group ค่ะ สามารถเข้าไปกดจอยร่วมได้นะคะ หรืออยากจะลองเข้ามาร่วมเรียนแบบฟรีๆ เป็นภาษาไทยนะคะ สามารถส่งอีเมลมาได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะส่งลิงก์เป็นตัวเอ่อ Facebook Group ไปให้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ ขอบคุณค่ะ